ต่อจากนี้นะคะเราก็จะน้องแคทที่นะคะก็จะมาทาลิปสติก2แท่งนี้ให้ดูกันนะคะน้องกะทินะคะ น้องแคทที่นะคะจะใช้ทั้งหมด2สีเพราะว่าถ้าผสมกันแล้วมันจะสวยค่ะก็จะมีสีแดงแล้วก็มี สีชมพูนะคะก็สีแดงนะคะจะเป็น อันนี้นะคะก็จะเป็น Creamy Matte นะคะเป็น Maybelline เป็นลิปนะคะ Creamy Matte นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะเดี๋ยวขอดูเบอร์ก่อนอ๋อนี่เบอร์663อันนี้จะเป็นเบอร์663นะคะเป็นเบอร์เฉดสีแดงนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบอร์642นะคะอันนี้จะเป็นชื่อว่า Pop of Pink อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะส่วนอันนี้จะเป็นสีแดงนะคะเขาบอกว่าชื่อ Firecracker Red นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทากันโอเค มาทาให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ นี่ออกมาเป็นสีนี้เลย อุ้ย อันนี้คือเบอร์633นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะเป็นเบอร์สีชมพูนะคะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์642อู้หูแบบสีสวยปังปัวปุริเยมากนะแม่ ค่ะแล้วเดี๋ยวแกพี่จะมาทาให้ดูกันนะ นี่ ขอทาสีแดงก่อนแล้วกันนะคะขอทาสีแดงก่อนแล้วกันนะคะอันนี้นะคะสี633นะคะ เราจะทาข้างในนะคะอันนี้ สีแดง ทาประมาณนี้ก่อนนะคะข้างในนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยสีชมพูนะคะ เป็นสี Pop of Pink นะคะเพื่อที่จะให้มันแบบผสมกันแล้วมันจะละเลื่อนละเลื่อนหน่อยอันนี้เบอร์642นะคะเป็นเบอร์สีชมพูแบบนี้นะคะ จะมาทากันนะคะ ก็จะผสมกันแบบสวยๆ เมมนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ ทาแป้งตลับ แล้วก็ blush on ของ Maybelline รวมถึงลิปสติก matte ของ Maybelline เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ ลุคประมาณนี้นะคะ เอาสิ ลุคแบบสวยๆ ใสๆ เก๋ๆ สไตล์สาวนิวยอร์กของ Maybelline นะคะ ก็จะประมาณนี้ สีชมพูแล้วก็สีแดงต้องทาปนกันนะคะ มันจะเป็นออกสีเหมือนแบบ เป็นสีโอรสนิดนึงนะคะ สีมันจะแบบ ฉ่ำสวยเลยนะคะ